เรื่องแรกก็คือในบทบาทของข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเรื่องที่สองก็คือในบทบาทของประสบนิกรของแผ่นดินไทยนี้ วันนี้พวกเรากำลังขอบพระคุณค่ะ วันนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย จำเป็นที่จะต้องมีผู้คน ออกมาช่วยกันกอบกู้ สถานการณ์วิกฤต นะคะนั่นก็คือ ประชาชนทั้งหลาย พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของแผ่นดินแต่ว่าเราจะมาช่วยกันทำได้อย่างไรก็เดี๋ยวก็ลองฟังดู แต่ก่อนอื่นก็คงจะต้องเรียนทุกๆคนว่า สถานการณ์การเมืองณขณะนี้มันวิกฤตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพวกเราต้องระวังตัวการระวังตัวก็คือกำลังพยายามฟังว่าเมื่อวานนี้เป็นระเบิดแสวงเครื่องหรือว่าเป็นการใช้กระสุน40นะคะ ซึ่งปรากฏว่า ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยพวกเรา ต้องฟังในรายละเอียดให้ดีเพราะว่าจากสะพานผ่านฟ้า นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่บอกว่าคือเราต้องชื่นชมตำรวจคนที่เตะลูกระเบิดออกนะคะเพราะว่าเขามีจิตใจที่งดงามจะไม่ให้เพื่อนๆเจ็บ แต่ความ รุนแรงของระเบิดเนี่ยมันไม่มาก เมื่อมันไม่มากปุ๊บเนี่ยก็ทำการค้นนะคะหาข้อมูลเพิ่มเติม ทราบว่าก็ได้ไปเห็นคนไข้นะคะคนเจ็บแล้วก็ได้ไปเห็นคนที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลวชิระ ทำไมต้องเล่าให้พวกเราฟัง ในบางครั้งที่มีการปราบม็อบ บางทีมันอาจจะไม่เป็นกลยุทธ์แบบที่เขาได้ตกลงกันไว้ก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังค่ะ ที่สะพานผ่านฟ้าไม่พบว่ามีประชาชนแสบตาเลยแสดงว่าไม่ได้ใช้แก๊สน้ำตา แต่สิ่งที่ได้พบคือประชาชนเห็นมันมีลูกอะไรก็ไม่รู้มันขว้างมาแล้วมันเป็นสีขาว ซึ่งจากบาดแผลของคนเจ็บหลายคนค่ะมันมีเนื้อแหว่งไปเป็นก้อนๆซึ่งสิ่งเหล่านี้ ได้กับระเบิดสลายม็อบที่เรียกว่า stun grenade สิ่งนี้วันนี้กรรมการสิทธิ์พยายามให้ตำรวจนะคือเชิญ มาชี้แจงว่าเขาใช้อาวุธอะไรบ้าง วันนี้ตำรวจก็ไม่มาชี้แจงก็เลยยังไม่ได้ฟังจากคำตรงๆท่านก็คงต้องฟังข้อมูลจากที่ได้จากคนเจ็บและศพ คนเจ็บคนหนึ่งถูกยิงดิ่งอย่างนี้เลยค่ะ นะคะกระสุนดิ่งลงมาเลยแล้วก็ทะลุ และคนมุสลิมนะคะคนอิสลามที่เสียชีวิตที่อยู่ในเสื้อธงชาติเป็นการถูกยิงจาก บริเวณหัวคิ้วขวา ทะลุที่ท้ายทอยแปลว่ามีกระสุนมุมสูง ซึ่งถ้าเราฟังผอ.สอช.ก็จะรู้ว่า มีสองชุด ชุดหนึ่งคือชุดอรินทราชซึ่งอาจจะ cover แปลว่าทุกๆคน นาระวังตัวเวลาที่เราเกิดการต่อสู้กัน นะคะอย่าได้ฮึกเหิมแล้วเราตามไปแล้วเราอาจจะเสียชีวิต นะคะอย่างน้อยคนหนึ่งที่เป็นคนเจ็บเขาได้เป็นคนที่อุ้มตำรวจที่เตะระเบิดออกไปเนี่ยไปส่งแต่ขากลับมาเนี่ยเขากลับโดนระเบิดสลายม็อบจนขาหักนะคะแล้วก็เนื้อแหว่งไปเลย แต่เหตุที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่พวกเรา เตรียมตัวระวังนะคะเพราะว่ายังไม่มีใครเห็น อุปกรณ์ที่นี่กับอุปกรณ์ที่ศาลแพ่งเหมือนกันแต่มันจะเหมือนในปี 53 ในปี 2553 มีการใช้อาวุธหนัก ซึ่งเป็นการยิง นะคะซึ่งกระสุนวิถีโค้งมันจะมาลง พวกเราก็ต้องระมัดระวังนะคะที่มองดูจากจุดตึกสูงนะคะนั่น ระมัดระวังที่อยากจะฝากเตือนเอาไว้นั่นเป็นเสี้ยวส่วนหนึ่งนะคะแต่การที่ได้เข้าไปตรวจ ก็ทำให้ น้อยผอ.สช.ก็หยุดพูดเรื่องนี้ได้บ้างเพราะเขาชอบพูดในสิ่งที่เขาไม่ได้เห็น เขาพูดในสิ่งที่เขาได้รับฟังมามันก็กระตุ้นทำให้เกิดความเกลียดแต่วันนี้ไม่ได้ตั้ง เรื่องนี้นี่คือเรื่องแรกที่คุยให้ฟัง แต่ในฐานะที่ เป็น ข้าราชการ เป็นประชาชนก็ขออนุญาต เพื่อให้ทุกๆคนได้รับฟังแล้วเรา ช่วยกันกอบกู้ประเทศนี้ขึ้นมาค่ะ สังคมในปัจจุบัน หลายคนไปเทิดทูนว่าระบอบประชาธิปไตย เป็นเทวดาไม่จริงค่ะ ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ ระบอบประชาธิปไตย คือข้อตกลงที่สังคมมนุษย์มันเติบโตใหญ่ขึ้น เวลาสังคมมนุษย์มันเติบโตใหญ่กิเลสมันตามค่ะ รัฐธรรมนูญก็เลยออกแบบมา ระบอบประชาธิปไตยก็เลยเป็นระบบที่ถูกออกแบบมาสำหรับการอยู่ร่วมกัน แต่ตลอดเวลาตั้งแต่ 2475 นะคะที่เราได้รับนะคะ การเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยต้องตอบว่าไม่เคยมีรัฐบาลใดที่ทำให้ไปสู่เป้าหมายของระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ นั่นคือระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นั้น แน่นอนฟังเสียงส่วนมากแต่ต้องรับฟังเสียงส่วนน้อยแต่สิ่งที่มันไม่เกิดขึ้นเลยคือหนึ่ง ไม่ได้พัฒนากระบวนการยุติธรรม สองไม่ได้ทำให้มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ที่เรียกว่า human dignity สามไม่ได้ทำให้เกิดความเท่าเทียมกัน เขาเรียกว่า human equity เรายังมีศักดินายังมีกระบวนการมีคนใช้เส้นมีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะคะซึ่งในลักษณะของการเข้าคิวใครลัดคิวอะไรประมาณนั้นนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่มีเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชนรวมทั้งหลักกระบวนการยุติธรรม ดังนั้นถ้าจะถามว่า วันนี้เราจะกอบกู้ขึ้นมาใหม่ก็คงขออนุญาตถ่ายทอดจากประสบการณ์นะคะว่า จากการที่เติบโต ทำไมวันนี้จึงลุกมาขึ้นเวทีนี้ นั่นก็คือเพราะเป็นข้าราชการในพระบาท อยู่หัว เลือกรับราชการขอบคุณค่ะเลือกรับราชการ เพราะคิดว่าอาชีพแพทย์เป็นอาชีพที่สามารถช่วยเหลือสังคมได้อย่างมีอิสระ เมื่อกี้ท่านอาจารย์ปรีดาที่เพิ่งลงไปท่านก็ช่วยเหลือสังคมเป็นอาจารย์ของหมออีกทีหนึ่ง ก็ต้องเรียนว่าการประกอบในการเลือกเป็นข้าราชการ ข้าราชการในปัจจุบันไม่ได้นึกถึง สิ่งที่เป็นต้นกำเนิด ข้าราชการไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือพลเรือนล้วนเกิดจากการที่พระมหากษัตริย์ ทรงมอบภาระ ให้ดูแลพระสงฆ์นิกรแทนพระองค์ แต่วันนี้กลับไม่ได้ดูแลพระสงฆ์นิกร กลับกลายเป็นไปติดตามนักการเมืองแสวงประโยชน์ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเรียนว่า เติบโตมาจาก ใกล้เนี่ยค่ะวัฒนาวิทยา โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยสอน คนซื่อสัตย์ค่ะ สอนให้เป็นคนรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำและสอนให้เป็นคนที่กตัญญูต่อแผ่นดินเกิด เพราะฉะนั้นสามอย่างนี้ มันหาไม่ได้อยู่แล้วในรัฐบาลขณะนี้ เป็นรัฐบาลที่ไม่ซื่อสัตย์ ทั้งที่ ชี้ชัดมีหลักฐานปปช.ไม่ได้เอียงค่ะปปช.ได้ว่าจ้างให้ TDRI ซึ่งทำการรวบรวมข้อมูล มีการโกง ทั้งงบประมาณโกงทั้งเวลาโกงทั้งโอกาสเนี่ยมากมาย แต่ กลับไม่รู้ว่านี่คือความสอง เราจะณวันนี้ไม่มีความรับผิดชอบ ทั้งที่จริงๆมันมีความผิดแต่คนเหล่านี้จะต้องการให้มี ใบเสร็จค่ะ นะคะและที่สำคัญที่สุดคือไม่มีความกตัญญูต่อแผ่นดินในฐานะที่เป็นนักเรียนวัฒนาวิทยาลัย คุณครู แม่สอนมาโดยตลอดว่าทำอะไร รับผิดชอบ นี้ความผิดพลาดทั้งหมดเราไม่เห็นผู้ คือนายกรัฐมนตรีออกมารับผิดชอบเลย นะคะนายกรัฐมนตรีมอบหมาย Leadership ต้องการคนที่เป็นผู้นำค่ะ ในฐานะที่เป็นข้าราชการเรามองเห็นความ ตกต่ำของระบบทั้งหมด แต่เราจะกอบกู้ได้อย่างไรก็ต้องเรียนว่า ในชีวิต สิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องรู้ว่ากรอบของสังคมน่ะมีอะไรบ้าง กรอบของสังคมที่ ดีที่สุดและถูกที่สุดและตรงต่อและจะเป็นเช่นนี้ทั่วไปคือกรอบของศีลธรรม แต่ในปัจจุบันเรากลับไปคำนึงถึงหลักของนิติ จริงๆแล้วกฎหมายมันเป็นสิ่งที่มนุษย์จัดขึ้นมาหรือกรอบของที่3คือกรอบของวัฒนธรรม ทำอย่างไรประเทศไทยจะกลับมาสู่สิ่งที่เป็นเรียกได้ว่าแผ่นดินที่มี3สถาบันที่แข็งแรงก็ต้องอยากเรียนผู้คนว่า เรา ไม่เคยได้ถูกสอนให้ศึกษาแผ่นดินนี้ที่เรายืนอยู่ เราไม่ได้ถูกสอนให้คิดถึงจุดต่างๆว่าเป็นมาอย่างไร คุณพ่อหมอสอนให้ ไหว้ อนุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ทุกรัชกาล ให้รับฟังพระบรมราโชวาทนะคะทุกๆช่วงเวลาที่ในหลวงพระราชทาน คุณพ่อสอนให้เป็นคน ศีล สอนให้เป็นคนกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันสืบทอด เห็นเศษแก้วแตกต้องเก็บค่ะ แม้ว่าเราไม่ แตก เราต้องเก็บ เก็บแล้วไม่ใช่เก็บเฉยๆไปโยนทิ้งต้องห่อนี่คือสิ่งที่คุณพ่อ เอาแนวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาสอนลูก ถึงปัจจุบันการที่หมอขึ้นมายืนอยู่บนเวทีนี้ก็เพราะว่า แก้วแตกในแผ่น จากระบอบการเมืองที่ทุจริตอย่างมหัศจรรย์มาก เพราะฉะนั้น ความตั้งใจในการรักษาศีลความรักในแผ่นดินนี้พวกเรา ค่ะณขณะนี้เศษแก้วมันเต็มไปหมดเราต้อง ลุกขึ้นมา อย่าปล่อยให้มันไปทำให้คนอื่นบาดเจ็บอย่าปล่อยให้ มีใครทำ เพราะนั้นนั่นคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่อยู่ในใจที่ทำให้เลือกรับราชการแต่ สองค่ะ พวกเราไม่เคย ถ้าเราไปบ้านเพื่อนบ้านนะคะเราจะไม่รู้ว่า ในพระพุทธศาสนา จากอินเดียนะคะที่อินเดียหลังจาก พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน ศาสนาหายไปแล้ว มาเกิดใหม่ที่ประเทศไทย แต่เดิมทีนอกจากประเทศไทยก็มีลาวพม่าเขมรเวียดนามมีหมด แต่ทำไมพระพุทธศาสนาจึงสมบูรณ์ที่สุดที่นี่ ลองกลับไปดูประวัติศาสตร์ค่ะ พระพุทธศาสนาที่นี่อยู่ได้เพราะพระ ทรงทำนุบำรุงเพราะนั้นพวกเราอย่าได้นึกว่าฉันเกิดมาบนแผ่นดินนี้แล้วฉันคือคนที่เป็นคนสร้างแผ่นดินนี้ไม่มีความกตัญญูต่อพระมหากษัตริย์ผู้ทรงทำนุบำรุงเลยเราต้องศึกษาประวัติค่ะ รัชกาลที่5หลายคน
มานะคะ เพื่อนฝูงทั้งหลายญาติพี่น้องก็ให้สลับ ผลัดเปลี่ยนเวรกันมานะคะ ขอให้ทุกคนช่วยไปบอกทุกๆคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณคุณศรีวราอิสระ และก็กัลยาณมิตรนะครับ ที่มาเติมเต็มกิจกรรม การสวดมนต์ให้เราเป็นประจำทุกวันนะครับ
เป็นที่ที่หลวงปู่ทิม มีชีวิตอยู่ในช่วงปี 2497 นิมิตเห็นหลวงปู่ทวดทำไมพูดเช่นนี้พวกเรานับถือหลวงปู่ทวดแต่ที่เกิดหลวงปู่ทวดไม่มีใครทำนุบำรุงเลยคือสำนักสงฆ์ต้นเลียบที่สถิงพระ ที่สำคัญที่สุดเราไม่รู้ความยิ่งใหญ่ของหลวงปู่ทวด นะคะ หลายคนกล่าวหาว่าพระพุทธอิสระนะคะหลวงปู่พุทธอิสระ ทำผิด แต่เราเคยรู้ไหมว่า พระที่เกี่ยวข้องกับการเมือง องค์แรกก็คือหลวงปู่ทวดค่ะ ทรงกอบกู้อิสรภาพให้ประเทศไทยจากศรีลังกา ศรีลังกาได้เข้ามาจะตีเมืองไทยในช่วงของสมัยพระนเรศวรมหาราช แต่โชคดีที่ศรีลังกาตีในแบบธรรมะก็คือเอาเม็ดมะขามมาแล้วให้ไทยหาพระสงฆ์ที่สามารถอ่าน เม็ดมะขามอ่านพระไตรปิฎกจากเม็ดมะขามไม่มีพระสงฆ์องค์ใดในกรุงศรีอยุธยาอ่านได้ จึงข้าราชบริพารกราบ มีพระมาจากใต้องค์หนึ่งมีอภินิหารเหยียบน้ำทะเลจืดและนั่นคือเหตุที่หลวงปู่ทวดจึง นิมนต์มาแล้วก็เป็นผู้ที่กู้ประเทศไทยทำให้ศรีลังกาถอยทัพไม่ตีประเทศไทยเลย แต่ได้ว่าประเทศไทย เราเป็นอยู่ที่มาอย่างนี้เราต้องมีความกตัญญูนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่วันนี้ได้เข้ามาพูดคุยในส่วนแรกก็คือ พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันกอบกู้นะคะให้เรามีสถาบันศาสนา สถาบันศาสนาจะแข็งแรงได้ สถาบันพระมหากษัตริย์เป็น และทั้งหมดก็จะทำให้สถาบันชาตินั้นมั่นคง เพราะนั้นนั่นคือส่วนแรกที่ได้มาคุยกันแต่ในส่วนที่สองค่ะในฐานะข้าราชการ อยากเรียนทุกคนว่า ช่วงประมาณสัก3 อาทิตย์มีข่าวลือ ว่าหมอพรทิพย์ถูกปลดเพราะไปขึ้นเวทีอโศก ไม่จริงค่ะปลดมาปีหนึ่งแล้วค่ะ ไม่ได้ปลดเพราะขึ้นเวทีอโศก ทำไมพรทิพย์ถึงถูกปลด ทั้งๆที่จริงๆแล้วถูกทาบทามให้ไปจัดตั้งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่กระทรวงยุติธรรม ซึ่งการจัดตั้งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นั้นก็เพื่ออำนวยความยุติธรรมเป็นทางเลือกให้กับประชาชน วันนี้ท่านไม่มีทางเลือก เพราะผู้อำนวยการคนใหม่ที่ถูกตั้งเข้าไปได้รับนโยบายชัดเจนว่าอย่าทำอะไรที่ขัดกับตำรวจ ดังนั้นจึงไม่มีใครออกมาช่วย ในช่วงจังหวะที่เราไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์หลังจาก พัฒนาจนกระทั่งขึ้นเป็นในลำดับต้นๆของอาเซียน เราก็ได้ลงไปทำงานที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อพิสูจน์ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ในการพิสูจน์ทราบก็ใช้นิติวิทยาศาสตร์ จนกระทั่งทำให้เรารู้ถึงกระบวนการเถื่อน มีเรื่องยาเสพติดหลายคนบอกคุณหมออย่าพูดแต่จริงๆวิทยาศาสตร์มันฟ้องค่ะ มันฟ้องว่าเกิดอะไรขึ้นหมอลงไปทำงานตั้งแต่ปี 2547 เสร็จแล้วในการลงไปทำงาน ได้รับความร่วมมือจาก NECTEC นะคะซึ่ง NECTEC ก็เป็นมหาวิทยาลัยทางเทคโนโลยีซึ่งเขาก็มาช่วยกันออกแบบจนกระทั่งเราวิเคราะห์ข้อมูลได้ ก่อนหน้าเดือนพฤษภาคม 2556 สมช.ได้เชิญให้ไปพูดคุยเรื่องการแก้ปัญหาภาคใต้ เราก็เอาไอ้โครงการอันนี้ไปคุยให้ฟังว่าถ้ามีการบูรณาการร่วมกันของทุกหน่วยงานภาคใต้จบค่ะ แล้วเราก็ได้บอกว่าอย่าได้เอา โครงการอันนี้ให้ตำรวจดูนะเพราะตำรวจเนี่ยเกลียดหมอพรทิพย์มาก ในที่สุด สมช.ก็เอา โครงการอันนี้ไปพูดคุย และนั่นคือเหตุที่ทำให้พรทิพย์ถูก เพราะผู้ใหญ่ท่านหนึ่งได้บอกว่า คือจริงๆเรื่องของเรื่องก็คือท่านปลัดต่ออายุค่ะ แต่รัฐมนตรีประชาเป็นคนบอกกับท่านปลัดว่าการเมืองขอให้ปลดหมอพรทิพย์ออก ถามว่าเรารู้สึกอย่างไรไหมตอบได้เลยค่ะว่า อยู่เป็นข้าราชการตรงไหนในแผ่นดินนี้ก็ทำประโยชน์ได้ค่ะ และวันนี้ก็อยากให้ข้าราชการกล้าที่จะลุกออกมา กล้าที่จะลุกออกมาวันนี้ไม่เหลือความชอบธรรมในการบริหารประเทศของรัฐบาลแล้วจะกลัวอะไรอยู่กระทรวงยุติธรรมไม่ออกเลยค่ะ ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราไม่ออกมาช่วยภาคประชาชน จะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะหน่วยงานที่มีอำนาจมากๆคือหน่วยงานตำรวจนั้นอยู่ติดกับการเมือง อีกเหตุผลหนึ่งของการถูกให้ออก ที่เล่าให้ฟังเพียงที่จะบอกท่านว่าพวกเราจะต้องแข็งแกร่งเข้มแข็ง อีกเหตุผลของการถูกให้ออกก็คือ ในปี 2553 ได้มีโอกาสถูกเชิญไปทำคดีที่มาเลเซีย เพราะฉะนั้นพี่น้องมุสลิมในที่นี้ฟังไว้เลยนะคะ หมอก็ลงไปทำคดีให้ทำให้ทนายของผู้นำฝ่ายค้านณปัจจุบันเนี่ยค่ะ เขาเห็นแล้วเขาก็มาติดต่อขอพบเนื่องจากผู้นำฝ่ายค้าน ถูกกล่าวหาว่าไปล่วงละเมิดทางเพศกับผู้ชายคนหนึ่ง เราก็บอกว่า เราไปเป็นพยานศาลไม่ได้หมอบอกหมอไปเป็นพยานศาลไม่ได้แต่ด้วยหลัก ที่คุณพ่อคุณแม่สอนเรื่องความเป็นธรรมจึงได้เอารายละเอียดของสำนวนมาดู เมื่อเอารายละเอียดของสำนวนมาดูก็เห็นความผิดปกติของรายงานสารพันธุกรรม ที่ไม่น่าจะเป็นพฤติกรรมของการล่วงละเมิดทางเพศ เราได้แนะนำทนายในปี 2552 นะคะได้แนะนำทนาย ทนายก็ไปต่อสู้จนปี 2555 คุณอันวาอิบราฮิมได้รับอิสรภาพ โดยในคำตัดสินก็บอกว่าพยานหลักฐานเรื่อง DNA มีปัญหา ทันทีทันใดค่ะ เมื่อคุณอันวาลงสู่เวทีการเลือกตั้ง เขาก็ถามหาว่าใครช่วยคุณอันวาชื่อหมอพรทิพย์ก็เกิดขึ้น ทำไมหมอพรทิพย์รู้เพราะคุณเฉลิมทำหนังสือถึงกระทรวงยุติธรรม ว่านายกรัฐมนตรีมาเลเซียไม่พอใจหมอพรทิพย์มาก ในที่สุดจึงถูกปลด แต่ถ้าถาม คอยตามดูต่อไปนะคะ การที่ได้เข้าไปช่วยคุณอันวาอิบราฮิมจะทำให้ภาคใต้สงบโดยถาวร เพราะคุณอันวาไม่ได้รอดด้วยคนมุสลิมด้วยกันแต่รอดด้วยคนพุทธอย่างหมอพรทิพย์ ประเทศไทยนี้พระมหากษัตริย์ ทรงให้ประเทศนี้ร่มเย็นเพื่ออยู่ร่วมกันทุกเชื้อชาติศาสนาค่ะ แม้ว่าหมอจะถูกปลด ตำแหน่งไม่สำคัญ วันนี้ต้องการให้ทุกๆคนเข้มแข็งอย่าให้ใครซื้อเสียง อย่าให้ใครเอาหลอกเศษเงินหรือเอาเงินที่ไม่บริสุทธิ์ สุดท้ายค่ะ เรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุด ก็อยากจะฝาก พระบรมฉายาลักษณ์4ภาพไว้ในหัวใจของคนไทยทุกคน พระบรมฉายาลักษณ์ที่1พระบรมฉายาลักษณ์ทั้ง4เนี่ยอยากให้ข้าราชการนึกให้มากๆค่ะ พระบรมฉายาลักษณ์รูปที่1คือทรงถือกล้องตลอดเวลา ทำไม ในหลวงต้องการจด เพื่อที่จะเอาไปอธิบายให้ใครฟัง แสดงว่าท่านห่วงใยประสบนิกรของท่านตลอดเวลา 2ค่ะ พระบรมฉายาลักษณ์ที่ทรงถือแผนที่ นั่นแปลได้ว่าพระองค์ทรงรู้จักและรักแผ่นดินนี้ และจะรักษาแผ่นดินนี้ทุกตารางนิ้ว แล้วเราจะยอมหรือ จะยอมให้เขมรมันมายิงเราหรือ นะคะ เพราะฉะนั้น พระบรมฉายาลักษณ์ที่ถือแผนที่เนี่ยข้าราชการควรจำใส่สมองและใส่หัวใจเลยว่า ทุกวันนี้ เราปล่อยให้แต่ละคนสู่ประโยชน์จากแผ่นดิน และข้าราชการเองก็ไปช่วยเขาสู่ประโยชน์จากแผ่นดิน ทั้งๆที่แผ่นดินนี้ ในหลวงทรงทำให้ดูแล้วว่าทรงทำนุบำรุงมาโดยตลอด พระบรมฉายาลักษณ์ใบที่3ค่ะ คือพระบรมฉายาลักษณ์ที่ทรงเรือใบ เผอิญเคยได้รับพระราชทานรูปนี้โดยตรงในหลวงรับสั่งว่า มนุษย์ทุกคนมีเป้าหมายแห่งชีวิต2เป้าหมาย เป้าหมายที่1คือไปให้ถึงฝั่งของการทำงาน เมื่อหมอรับราชการ เลือกเป็นคนที่ทำงานในกระบวนการยุติธรรม เป้าหมายคือต้องทำให้ประเทศไทยมีกระบวนการยุติธรรมที่ดีให้ได้และเท่าเทียมกันทั้งหมด ข้าราชการทุกคนต้องตั้งใจที่จะทำเช่นนั้น และเป้าหมายที่สอง ในหลวงทรงรับสั่งว่า มนุษย์เกิดมา ไม่ใช่หลงมัวเมาอยู่ในโลกนี้ ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธจะรู้ว่าต้องนิพพาน ดังนั้น สิ่งที่ ในหลวงทรงสะท้อนผ่านพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงทรงรับสั่งว่า เพราะฉะนั้นเมื่อลงทะเล เราไม่อาจควบคุมพายุ ไม่อาจห้ามไม่ให้ลมมันสงบ เราทุกคนจึงต้องเข้มแข็งด้วยธรรมที่จะไปให้ถึงฝั่งทั้งสอง สุดท้ายค่ะ พระบรมฉายาลักษณ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานแล้วมีพระเสโทคือเหงื่อ ในหลวงทรงอยู่สูงสุดแห่งแผ่นดินนี้ แต่ทรงทำด้วยพระองค์เองไม่ได้เอาแต่พูด นะคะพระองค์ทรงเหนื่อยพระวรกายด้วยความห่วงใยพสกนิกร วันนี้ที่อยากมาคุยที่เขาขอให้มาคุยกับราชประสงค์เขาถาม อะไร ก็อยากจะบอกว่า พวกเราต้องภูมิใจที่เป็นคนไทย และคนที่เป็นข้าราชการต้องภูมิใจที่เป็นข้าราชการ และต้องตั้งมั่น ในแนวทางที่ถูกต้อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงขึ้นครองราชย์เมื่อพระชนมายุไม่มากแต่พระองค์ทรงสัญญาว่าจะครองแผ่นดินโดยธรรมด้วยทศพิธราชธรรม เรามีสักกี่ข้อ ท้ายที่สุดในการมาพูดคุยวันนี้อย่าลืมนะคะว่าได้เตือนให้ท่านระมัดระวัง เจอพยานหลักฐานใดๆอย่าใช้มือเปล่าจับแจ้งทีมงานของพื้นที่เพื่อที่จะสามารถรวบรวมความยุติธรรมได้และสอง กลับไปช่วยกัน กระจาย ทำให้ มีความจิตสำนึกและมีความรักผูกพันกตัญญูต่อแผ่นดินไทยให้ได้ และโดยส่วนตัวก็สัญญาว่าจะเป็นข้าราชการและจะเป็นข้ารับใช้แผ่นดินนี้จนตราบชีวิตหาไม่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ